ไม่ดีนี่ หลังรถไม่เอาลงมาให้สูงแน่นอนนะคะ ของฟรีแม่บอกดีไว้ก่อนนะคะ ปีหน้าเราอยากได้เพิ่มค่อยไปซื้อ ถามซื้อกับหนูในวันนี้ไม่ขายให้แน่นอนนะคะ ถามว่าวัคซีนพืชนะคะ หรือว่าปุ๋ยน้ำชนิดนี้นะคะ มันใช้ยังไงนะคะ มันใช้กับพืชชนิดไหนได้บ้างนะคะ มันสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อย มันยางพาราพืชผักสวนครัวเครื่องปลูกทุกชนิดเลย แต่วิธีการนำใช้เราจะใช้แตกต่างกันออกไป บ้านเราหลักๆทำการเกษตรอะไรบ้างคะ นาข้าว มันต้น
ข้าวมันต้น
มียางพาราไหมคะ
มี
มีนะคะ ประมาณสามอย่างนี้เนาะ แล้วก็เครื่องปลูก หมักเผ็ด หมักแตง บักเขือ บักถั่ว หนูจะอธิบายเฉพาะที่เราปลูกแล้วกัน
แม่น
ถ้าอธิบายให้ทุกอย่างวันนี้ อย่าว่าแต่ข้าวเช้าไม่ได้กินเลยแม่ ข้าวเที่ยงก็จะไม่ได้กินนะคะ เนาะ เอานาข้าวก่อน ถ้าสำหรับใครจะเก็บไว้ฉีดนาข้าวนะคะ ข้าวที่ปักดำลงดินได้ตั้งแต่ สิบสี่ วันหรือ สอง สัปดาห์นะคะ เราจะเริ่มฉีดครั้งที่หนึ่ง ในอัตราการนำใช้นะคะ สามร้อย ซีซี หรือ สอง แก้ว เอ็ม ร้อย ต่อน้ำสาวลิตรนะคะ หรือว่า หนึ่ง เป้สะพายหลังหนึ่งนะคะ ในการปนหนึ่งครั้งนะคะ ให้เราปนหนึ่งครั้งเนี่ย มันสามารถฉีดได้หนึ่งไร่นะคะ ฉีดพ่นใส่ใบข้าวได้เลย สองอาทิตย์ใช้ทีหนึ่ง สองอาทิตย์ใช้ครั้งหนึ่ง ใช้ฉีดไปเรื่อยๆ จนข้าวเริ่มมานหรือข้าวเริ่มตั้งท้อง ให้เราหยุดฉีด ถ้าเราเร่งการเจริญเติบโตเกินไปนะคะ เราจะป้องกันดีกว่า ให้ข้าวป้องกันข้าวจากการเกิดเชื้อรานะคะ หรือจะเป็นปัญหาต่อไปในการเป็นข้าวหมากลีบนั่นเอง ถ้าข้าวเริ่มมานนะคะ ให้เราเปลี่ยนไปใช้เป็นปุ๋ยหมากหรือว่าปุ๋ยเม็ดแทนนะคะ ให้ใช้ตั้งแต่ สิบสี่ วันนะคะ คือฉีดไปเรื่อยๆ จนข้าวเริ่มมานให้หยุดฉีดนะคะ ใช้ฉีดทุกๆสองอาทิตย์นะคะ แล้วทีนี้นะคะ บ้านเรามันต้นนะคะ มันต้นนะคะ ใช้เท่ากันเลยก็คือ สอง แก้ว เอ็ม ร้อย หรือ สามร้อย ซีซี ต่อน้ำซาวลิตร หรือว่า หนึ่ง เป้สะพายหลังหนึ่ง ฉีดคุมใส่ใบได้เลยค่ะแม่ ตั้งแต่มันอายุ หนึ่ง เดือน ไม่เกิน สาม เดือนนะคะ หรือ เก้าสิบ วันนะคะ ถ้าครบ เก้าสิบ วันให้เราเปลี่ยนไปใส่เป็นปุ๋ยเม็ดปุ๋ยหมากเหมือนกันเนาะ ทีนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะเก็บไว้แช่ลำมันทีนี้นะคะ มันสามารถแช่ลำมันได้ด้วยนะคะ มันที่เราเตรียมปลูกอะค่ะแม่ ที่เราตัดเป็นท่อนเป็นท่อนนะเนาะ ที่เตรียมไปปลูก ให้เราตวงตัวยาขึ้นมานะคะ สามร้อยซีซีนะคะหรือสองแก้ว เอ็ม ร้อย ต่อน้ำ หนึ่งร้อยลิตร นะคะใส่ถังฟุยใหญ่ๆเลยนะคะปนลงไปในถังฟุยแล้วให้เรานำแช่นะคะสิบห้าหาสามสิบนาทีแล้วนำขึ้น นะคะ นำขึ้นนะคะแล้วสามารถนำไปปักปลูกได้ตามปกติของเราเลยมันจะช่วยไปเปิดตามันนะคะแตกตามันแตกรากได้ดีขึ้นให้เราลดน้ำให้ชุ่มก่อนตอนเช้าๆนะคะลดน้ำให้ชุ่มก่อนนะคะแล้วฉีดยาตัวนี้คุมตามหลังอัตราการนำใช้เท่ากันเลยก็คือสามร้อยซีซีหรือสองแก้ว เอ็ม ร้อย ต่อน้ำสามลิตรสวนเราไม่เยอะค่ะแม่ลดปริมาณลงเหลือหนึ่งแก้ว เอ็ม ร้อย ต่อน้ำหนึ่งร้อยลิตร เนาะทีนี้ประเภทที่สองนะคะประเภทที่เก็บกินดอกกินหมากหรือประเภทที่ออกดอกเพื่อเป็นหมากอะค่ะ จะไม่ให้ฉีดโดนดอกโดนหมากเด็ดขาดนะคะแม่เพราะว่ามันจะทำให้ดอกกับหมากเนี่ยมันร่วงมันขูทำให้ผลผลิตเราเสียหายประเภทที่เก็บกินดอกกินหมากอย่างบักแตงบักโมบ้านเรานี่แหละนะคะบักเผ็ดบักถั่วบักเขือ พืชทุกชนิดเลยนะคะที่มันออกดอกเพื่อเป็นหมากไม่ให้ฉีดโดนดอกโดนหมากเด็ดขาดให้เราเปลี่ยนวิธีการหดนะคะ ถ้ามันยังไม่ออกดอกออกหมากฉีดฉีดคุมใส่ใบได้อยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันออกดอกออกหมากปุ๊บนะคะแม่ให้เรามาลดที่เง่าหรือที่หลุมแทน นะคะเพื่อป้องกัน ดอกหมากมันร่วงมันหล่นนะคะป้องกันผลผลิตเราเสียหายนั่นเองพอจะจื่อได้ไหมคะแม่วิธีการนำใช้ปุ๋ยน้ำ จื่อได้ไหมคะ ถ้าเราจะเก็บไว้ฉีดนะคะสองแก้ว เอ็ม ร้อย ต่อน้ำ ซาวลิตร นะคะ ฉีดทุกๆสองอาทิตย์สองอาทิตย์ฉีดเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าเราเก็บไว้แช่สองแก้ว เอ็ม ร้อย ต่อน้ำ หนึ่งร้อยลิตรเนาะนะคะถ้าใครไม่เข้าใจนะคะหลังจบกองประชุมสามารถมาสอบถามเฟิร์นได้ นะคะหรือพอจื่อได้ไหมคะแม่
จื่อไว้เด้อพวกปลูกมันต้นเด้อแซ่ไว้
ฟังฟังภาษาไทยเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เข้าใจอยู่เนาะนะคะถ้าเข้าใจนะคะหนูจะเข้าเรื่องสำคัญเรื่องต่อไปเลยแล้วกัน
เลขตัวหน้าหลายๆมาหว่านปนกันก็ได้แหมปนกันหว่านเลยจะได้ทั้งใบและก็รากแต่ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าข้าวมานปุ๊บ คุณแม่ไม่ต้องสนใจเลยว่าเลขตัวหน้ากับตัวกลางจะเป็นเลขอะไรเราขอให้เลขตัวท้ายหลายๆมีไหมหลายกว่าสูตรสิบห้าสมมุติว่าไปหาซื้อในอนาคตนะแม่มีตัวที่สามเป็นเลขซาวอ๋อแสดงว่ามันได้ปุ๋ยหมักหลายกว่าสูตรสิบห้าอีกห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นไปซื้อมาหว่านเป็นปุ๋ยหมักได้เลยแต่ถ้าข้าวต้นน้อย ไม่ต้องสนใจว่าเลขตัวท้ายจะเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ไปเลยไม่เป็นไร เพราะยังไม่เอาปุ๋ยมา ข้าวยังไม่มานค่ะแม่ก็ไม่เป็นไร เน้นเอาตัวหน้ากับตัวกลาง ทีนี้พอข้าวมาเน้นแต่ตัวท้าย ตัวหน้ากับตัวกลางจะเป็นอะไรเลขหมายเลขอะไรก็แล้วแต่ แม่หาซื้อปุ๋ยที่ได้เลขตัวท้ายหลายที่สุด นั่นคือเอามาหว่านเป็นปุ๋ยหมัก แล้วทีนี้คนไหนปลูกยางพารา อยากให้ยางพาราใบเขียวก็ใส่ปุ๋ยขาว อยากให้ยางพาราต้นสูงก็ใส่สิบหกซาวศูนย์หรือสูตรไหนที่เลขตัวกลางหลายๆใส่ได้ อยากได้น้ำยางก็หว่านเลขตัวท้าย โควต้าเอาปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์เคมีต่างๆ เข้ามาขายหรือมาวางจำหน่าย รอให้ประชาชนคนลาวไปซื้อใช้ในปีหน้าปีถัดไป หมายความว่าเขาจะเอามาวางขายกับร้านขายปุ๋ยในสวรรณเขตเนี่ยคือหลายร้านค่ะแม่ บ้านร้านขายปุ๋ยร้านไหนใกล้หมู่บ้านเราในหมู่บ้านเรามีเนาะ เขาจะมาติดต่อลงวางขาย ประชาชนใกล้พื้นที่ไหนปีหน้าค่อยไปซื้อ แต่ในวันนี้ยังไม่มีมาขาย ทีนี้ถามว่ามันคือปุ๋ยอะไรลูกปุ๋ยเม็ดแบบไหน ถ้าคุณพ่อคุณแม่ดูโทรทัศน์ไทย โครงการหรือโรงงานที่ผลิตปุ๋ยประธานบริษัทของพวกลูกค่ะแม่ กาของพวกลูก เป็นโรงงานที่ผลิตปุ๋ยอันเดียวกันกับสปอนเซอร์มวยช่องเจ็ด คุณพ่อคุณแม่ดูมวยวันอาทิตย์เนาะช่องเจ็ดวันอาทิตย์นะพ่อเนาะถ้าผัวใครเปิดดูคุณแม่คุณแม่ลองไปสังเกตนะนะคะ ทีนี้ใครทีวีช่องปกติก็จะเห็น แต่ใครเล่น Facebook มือถือ TikTok ทุกวันนี้ทันสมัยนะแม่เนาะนะคะ มีโฆษณาอยู่ทุกแพลตฟอร์มเลย แล้วทีนี้ถามว่ามันคือปุ๋ยอะไรใช่ไหมคะ แต่ก่อนบริษัทเราหรือโครงการเราผลิตปุ๋ยเคมี ก็เป็นพวกปุ๋ยสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบหกซาวศูนย์ พวกสิบหก สิบหกแปดต่างๆค่ะแม่ ผลิตปุ๋ยเคมีมาทั่วประเทศไทย ทีนี้ปรากฏว่าปัจจุบันนี้นะแม่เนาะ คู่แข่งทางธุรกิจมันหลาย พูดง่ายๆเลยว่าบริษัทปุ๋ยเคมีนี่หลาย มีเป็นร้อยบริษัทนะแม่เนาะ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงให้ปุ๋ยเราดีกว่าเขาใช่ไหมคะ ประธานบริษัทพวกลูกเนี่ยเลยผลิตปุ๋ยกาใหม่ทีนี้แม่ คนไทยเพิ่งใช้มาแค่หนึ่งปี หมายความว่าปีที่แล้วเนี่ยค่ะแม่ เกี่ยวข้าวเสร็จเดือนสิบสองนี่ ปีนี้คือปีที่สอง แต่คนลาวจะได้ซื้อใช้คือปีที่สาม แล้วถามว่ามันชื่อกาอะไร มันไปมายังไงลูก มันได้สารอาหารยังไง ปีหน้าแม่มั่นใจในคุณภาพ แม่ค่อยไปซื้อนะคะ เพราะว่าถามซื้อกับลูกยังไม่มีขาย จดให้ หนึ่งไม่เกินสิบ ไม่เกินหนึ่งเดือนนะดาว
วันที่
เตะมาจดแต่ว่าอัน
แม่ได้แม่เอาสิบสอบแม่ต้องได้เสื้อสองตัวปุ๋ยน้ำสามตุกแล้วก็บัตรประกันราคาแม่ค่อยจ่ายเงินเขานะคะ ถ้าแม่ไม่ได้ครบตามน้องแจ้งแม่ไม่ต้องจ่ายเงินเขาเลย
ช้าไว้ลูกอยากให้มันนานไวขึ้นตื่มลงไปนะคะตื่มลงไปอีกเอ็มร้อยหนึ่ง
เออ ตอนนี้กำลังแจกปุ๋ยน้ำพี่น้อง
อันไหนเกินแล้วเอากลับมานี่นะพ่อถ้าไม่มีกลุ่มให้แล้วเอากลับคืนมานี่
เอาเอาสี่คนสี่คนสี่คนต่อตุก
ทีนี้นะคะ คุณพ่อ เดี๋ยวลูกขอที่ท่านปุ๋ยน้ำเดี๋ยวจะให้ ขอบคุณนะคะคณะบ้านทุกท่านกับแม่ที่ ให้ความร่วมมือเนาะ ประกาศแจ้งการกับแม่เต้าโฮมประชาชนขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกคนที่เสียสละเวลาเนาะแม่เนาะมาฟังกองประชุมร่วมกันถามว่าเป็นโอกาสดีก็ดีต่อคุณพ่อคุณแม่เองคนไม่มาในวันนี้เสียใจเพราะว่าหลังจากลูกกลับไปวันนี้ปุ๊บคนที่เหลือในหมู่บ้านจะมาขึ้นโครงการปุ๋ยกับเราตามหลังไม่ได้ เขาให้สิทธิ์แค่ในกองประชุมบ้านละครั้งแม่เพราะว่าใจบริษัทเนาะขายได้แพงเขาก็อยากขายแพงนะแม่เนาะเขาคงไม่ให้เวลาหลายวันให้ประชาชนจดตามใจอยู่แล้วเขาเลยให้แค่บ้านละครั้งหมายความว่าเลยมีโอกาสแค่คนที่นั่งอยู่ตรงนี้แม่ทีนี้การสั่งปุ๋ยก็ได้แต่เราด้วยพวกไม่มาก็ต้องไปรอซื้อปีหน้าปีนี้ไม่ได้ใช้ทันกับเขาอย่างเงี้ยค่ะเนาะอ่ะในในวันนี้ก็หวังว่าได้ฝุ่นได้ปุ๋ยไปนะแม่เนาะไปใส่ให้ข้าวงามขึ้นยางพาราอ้อยมันต้นได้ผลผลิตที่ดีขึ้นทีนี้อยากปรึกษาอะไรหลังบัตรโครงการพวกแม่มีเบอร์โทรเนาะโทรมาเหมือนคนเมื่อกี้ค่ะแม่แล้วบอกว่าเห็นไหมเขาถามว่าพ่อได้ราคาเก่าบอเก้าร้อยห้าสิบเพราะว่าเขามีบัตรโครงการแต่เมืองปากช่องออกไปตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะแม่แต่ปุ๋ยก็ยังไม่มีขายอยู่ดีเพราะเขาภายในสองปีให้ทดลองใช้แค่บ้านละครั้งก่อนและปีหน้าถึงจะขายอย่างเงี้ยค่ะแม่เพราะฉะนั้นเลยก็ถือว่าประชาชน ในวันนี้เนาะก็หวังว่าความรู้ที่ได้ไปไม่มากก็น้อยนะแม่เนาะไปทำปรับใช้ให้ทำนาได้ข้าวหลายๆนะคะลูกเองก็ขอขอบคุณสุดท้ายขออวยพรนะแม่นะให้มีแต่ความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะแม่เนาะเป็นไปได้ก็อย่าเจ็บแล้วก็อย่าจนนะคะลูกขอปิดกองประชุมไว้เท่านี้เนาะขอบคุณมากๆค่ะ แม่ค่ะแม่ไม่เจ็บไม่จนเนาะนะคะอ่ะทีนี้ พี่ดาวจดก่อน